ราคาหุ้นเองจากที่ลงไปจุดต่ำสุด สาม บาทกว่าๆนะฮะก็ขึ้นมาขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ หก บาท อันนี้เป็นราคาปิดล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เลย
อืมครับ
นะฮะ ก็ดูแล้วปฏิเสธไม่ได้มันยังเรียกว่าเป็นราคาที่ถดถอยจาก ไอ พี โอ มาอยู่เยอะแต่ก็ต้องบอกว่ามันเริ่มจะกลับมาอยู่ในเทรนด์ขาขึ้น
อ่าใช่ อ่า
ในลักษณะของการทยอย rebound ต่อเนื่อง
ครับ
และที่สำคัญอยากให้ท่านผู้ชมดูนะฮะตัวเลขสำคัญทางการเงินคือปัจจุบันเนี่ยหุ้น TFM นะครับหรือว่าไทยยูเนียนฟีดมิลล์ซื้อขายบน พี อี ratio ที่ แปดจุดห้าเจ็ด เท่า
ครับ
ซึ่งต้องถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะต่ำขณะที่ตัว พี บี วี อยู่ที่ สองจุดสี่หก เท่านะฮะโดยมี yield นะหรือว่าอัตราผลตอบแทนเงินปันผลที่สูงถึง แปดจุดเก้าสอง เท่าด้วยกัน
อือหืออันนี้ขนาดราคาขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะยังยิวยังสูงอยู่นะครับ
แล้วผลประกอบการงวดไตรมาสสามที่ออกมาเนี่ย
ครับโอ้โห
นะฮะกำไรเป็นสถิติ all time high
ออทำ อ่าออทำไฮเลย
ถูกไหม
ครับ
มันก็จะทำให้ความสามารถในการจ่ายปันผลมีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม
อ่า
นะถ้าจ่ายมากขึ้นกว่าเดิมก็แน่นอนเวลาคำนวณยิวใหม่เนี่ย
อือหือ
นะฮะก็คือเอาล่าสุดมาบวกเป็นไตรมาสที่สี่
ครับ
นะ
อือหือ
เออมันก็จะทำให้ตัวยิวเนี่ยหากว่าราคามันไม่ปรับเพิ่มขึ้น
อ่า
ก็มันก็มีโอกาสจะทะยานขึ้นสูงมากกว่านี้แต่ภาพตรงนี้ด้วยความที่ถ้าดูในแง่ของอัพไซด์
ครับ อืมอืมอืมครับ
ราคาหุ้น
อ่า
นะกับยิวผมว่าวันนี้อาจจะต้องดันราคาหุ้นขึ้นมาสักหน่อยไอ้ยิวจะปรับลดลงไป
อ่า นิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ
ก็ไม่เป็นไร
เอาสักเออสักห้าสักหกเปอร์เซ็นต์ก็ยังได้อยู่นะก็ยังถือว่าได้ตัวตัวนี้แปดกว่าแล้วอ่ะ
ถูกไหมครับเพราะไอ้แกปตรง สิบสามจุดห้าศูนย์ ลงมา หก บาทเนี่ยมัน
โอ้โห
เรียกว่ายังมาไม่ถึงครึ่งทาง
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะมันก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการ
ครับ
ขยายตัวของราคาหุ้นได้นะครับในช่วงต่อจากนี้
อืมครับ